สบายดีจ้าทุกคนมาพบกับสีอีกแล้วในซ่องสาวสีพระอิสโก
ดี ไฮโก้
สบายดีตอนค่ำๆเนาะทุกคนอ่ามื้อนี้สีจะพาทุกคนมาเบิ่งการมัดผักเนาะเพราะว่ามื้ออื่นเช้าสีสิลงขายผักนะอีแม่นะทุกคนมาเบิ่งกันว่าเฮาสิได้ขายหรือบ่เนาะ ไปเริ่มต้นจากการนั้น มัดผักก่อนทุกคน มัดผักบัวเนาะ ผักบัวกับผักหอมเปรย์ มามัดมัดใส่กันเลย ปกติอีแม่ขายมัดเท่าไหร่เนี่ย
มัดสอง
มัดสองพันทุกคนสามมัดห้า แบบอันนี้คือแบบเน้นเน้นราคาส่งเลยเนาะแบบ แบบไปแหละแบบบ่ได้ นั่งขายเลย ถ้าแบบมีพ่อค้าแม่ค้าเขาเอาไปขายต่อกะ สามารถแบบเพิ่มราคาได้แบบเขาเอาไปขาย เขาสิมัดอยู่ผักสองชนิดทุกคน ผักหอมบัวแล้วก็ผักหอมปีนะ สองหอบหรือหอบเดียว
หเดียว
หอบเดียว <laughs> สาวสี
มัดสองห่อมันก็เปื่อยมันแล้วเนาะ
แม่นะ ทุกคน ผักที่สี่ฮดอะไรทุกคน ฮดแล้วก็อาตัวอาผักบัวค่ะแบบตัวที่สี่บ่งออกค่ะเนาะบ่งออกนะคะแบบเอาไว้ให้ประมาณสองสามอาทิตย์ก็ไปขายทุกคน แล้วก็ อ่าบ่งออกไปอีกแบ่งออกไปอีกเนาะไปใส่นานหนึ่งอีกแล้วก็ลกไปขายเลย ก็พอได้ขายอยู่ได้ทุกคน ก็พอได้ขายอยู่ มัดสองพันถ้าเป็นเงินบาทก็น่าจะประมาณ
ลงขาย
ประมาณสามบาททุกคน
เอาไปทวงขายถือก็บ่
มัดสามบาทนี่ เดี๋ยวนี้เงินเฟ้อแห้งเนาะมันก็เลย ราคาถูก ถ้าเทียบใส่เป็นเงินบาทเนาะ แต่ก็ถือว่าแบบเครื่องก็แพงขึ้นปกตินี่ค่ะทุกคนอันนี้ค่ะมัดละพันเนาะมัดละพันมัดห้าร้อยปีกายนี่ก็มาปีนี้มัดสองพันขึ้นไปสองพันสามพันถ้าว่าเอาไปขายแบบตามร้านเนาะแบบเข้าไปซื้อแบบ
เป็น
ตอนแรงบ่หรือว่าตอนเที่ยงเนาะแบบเข้าไปซื้อในตลาดในค่ะสี่สามพันไปเลยทุกคนนี่ค่ะสามพันเนาะแต่ว่าเฮาสิขายส่งสองพันสองพันแบบให้พ่อค้าแม่ค้าเขาไปต่อยอดได้เนาะ ผักปลูกเองเลยบ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยทุกคนใส่แต่ฝุ่นเนาะเป็นฝุ่นคอก
กินบ่กินเลย
ขี้งัว ขี้งัว งัวสาวสีก็ไปเลยเด้ทุกคนเลยเดี๋ยวนี้ยังแต่แม่ เลี้ยงแต่แบ้ตอนนี้
มันจะลองเวลาได้หกตัว
เอา
มา
<laughs> สาร สารมาบังให้อย่างอีแม่นะลูก
แห่
เอาเร็วลูก <laughs> สารมานั่งพี่นะฮะ สารมานั่งพี่ สารมานั่งพี่ลูกมานั่ง อีแม่ได้บังหน้าอีแม่ นี่ทุกคนเขาสิมัดไปก่อนนะ เป็นผักหอมปีเนาะ ผักหอมบัว
นมบ่บ่บ่ได้คือได้นม
บ่คือเดี๋ยวบอก
บ่ได้
ขันยอคือบ่
บ่ได้คือได้
แม่เราบอกคือ
มันมัน
พิษอยู่ ถือว่ามันใหญ่เติมนะแม่เนาะ
เออ มันน้อยมักง่าย
เดี๋ยวฉันใส่ต้มมีเด้
ต้มก้อนซื้อมาต้ม มือละสิคุดสิโลกออกดึงออกนานนั่นแล้วก็มาแบ่งใหม่อีก ว้าวเฉยเลย
เป็นอะไรเด้ลูกน้ำตาลเพิ่นไปเฝ้าบ่เดี๋ยวนี้
นอนกินอิ่ม
บะ แม่ไปเลาะอยู่ไปยัง แม่จะได้
ไปไหม
คนมัดใหญ่ไปเลยทุกคน มัดสองพันกีบเนาะ มันก็พอซื้ออยู่แล้วเนาะ แต่ว่าแบบ คิดใส่อ่ะสมัยตะกี้นะทุกคนอันนี้มัดละพันเนาะ มัดละพันกับมัดละสองบาท เดี๋ยวนี้คือมัดสามบาท
นี่ก็แคบคุกนี่อีก
คน
อันนี้แหละ เป็นนักขนมปู
ผักบัวเบิร์ดแต่ทุกคนเอามาต่อให้ปีก็
นี่
คือกันบ่แม่
มักง่ายพุ่น
ใหญ่บ่ โอ้แม่เขาขายมาก อันนี้ก็สามพันห้าว่ะป้อกดหลายเลย
พอดีมันจะได้ขายเลย
<laughs> มื้ออื่นนี้น่าสิแบบบุ๊บบุ๊บทุกคนแป๊บเดียวสิสิไปกับอีแม่นะทุกคนไปเบิ่ง เพิ่นขายเนาะ สิก็สิไปขายนำ
ที่บ่
เอากุ๊บไปขายนำทุกคนเอง
ที่บ่เปียกสะบ่
บ่เปียก นี่ทุกคน มัดสองพันเลยทุกคนเนี่ย เอาของปี พอซื้อได้ทุกคนมัดใหญ่ เอาไปขายต่อกับแบบแบ่งเอาเองเนาะแบ่งออกแล้วก็เฮ็ดเป็น มัดสองกันแต่ว่าแบ่งออกให้มันหน่อยกว่านี้ ได้อยู่ประมาณสอง สองสามมัดไปเลยทุกคนถ้าว่าเอาไปขายก็ได้ มันใหญ่ดิ อยู่ตลาดเช้าส่วนหลายมันสิเป็นราคาส่งเนาะทุกคนแบบไปแต่เช้าหั้นนะประมาณ สี่โมงสามโมงสี่โมงสามโมงไป ไปแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าเขาก็สิมาท่าเลยแต่เช้าเลย มาท่าลัดเอาแล้วก็เอาไปขายต่อนะทุกคนซึ่งว่าช่วงเวลาที่ว่าหกโมงหกโมงเจ็ดโมงก็คือเป็นราคาที่ว่า น่าสิค่อนข้างแพงอยู่เนาะแต่ถ้าแบบสามโมงบ่สี่โมงเนี่ยอาจจะเป็นราคาส่งอยู่เพราะว่า ต่างบ้านเพิ่นสิมาขายเนาะ แบบแถวบ้านอื่น บ้านนาคำจวงบ้านผาหอยบ้าน อ่าต่อเฮือเนาะทุกคนมานะ
แถวบ้านนอกเขาก็มาเอาได้มาซื้อเอาไปขายอยู่นอกเลยทั้ง
ส่วน พักหยัง
ทั้งนั้นมันมีของบัวของเป
ไทยใด
ไอ้แบบไทยนาพร้าวไทยอันนั้นก็ได้เขามาเอา
โอ้ มีเนาะ
เขามาซื้อ
เขาก็ส่วนหลายมันมันบ่อยากมีเด้
เขามาซื้อฮะ
เพราะว่า ส่วนหลายแต่ตลาดที่ว่าตลาดอยู่บ้านสีเนาะมันสิเป็นแบบตลาดศูนย์กลาง ศูนย์กลางก็คือแบบแต่ละบ้านค่ะเขาสิมาขายทุกคนแบบ ถือว่าถ้าไปตอนเช้าก็คือแบบคนหลายแฮงแหละ แต่ที่สีไปถ่ายแต่ละเทื่อแม่นหกโมงแล้วเนาะเขาก็เริ่มทยอยกลับกันแล้ว
ไทยอันนั้น ไทยนาพร้าวไทยอันนั้นพูดเลยเขามาเอา ไปขาย ไปขายแบบขายอยู่เฮือนเขานะ
โอ้ขายแบบหนังในเฮือน
นั่งขายอยู่หานอยู่เฮือน
หายย่อยเนาะแบบขายผักสด
ก็มาซื้อเอาเป็นกระตากระตา
อืม ก็พอได้ขายแรงๆมาเขาก็มาเลาะมาแถวตลาดแถวเฮือนค่ะ
ปิดลายอยู่นะฮะเกม ปิดเอาทุนคุกมาเขือ มาที เดี๋ยวสิหาถุงใส่
แม่นค่ะเป็นแต่จ้ะ
มันสั่นกับใส่ หลายคนก็ ชีละลายไปลูกไปเลย
โคตรง่ายเลยคน
ชีละลายก็แบ่ง ไม่เปลี่ยนก็ไป
โอ้หอมเด้ต้มมี่ทุกคนสีมักจะได้ใส่ผักต้มมี่ ใส่
ไปปิดเถิงแล้วไปโซนมันลายมันจะออกดอกแล้วบ่อย่างนั้น
แม่นบ่ ผักหอมเปรย์เป็นอีหยังที่ปลูกง่ายที่สุดทุกคน แบบถ้าแบบมันป่งออกมานะมันป่งออกมาดอกมันป่งออกมาแล้วก็ดอกมันจะสามารถแบบตกลงไปในดินแล้วก็เป็นต้นได้เลยคนคักได้เป็นตาสะอ่อน มันแบบมันบ่ได้อันใส่ทุนหยังมีแต่เฮาดูหดแล้วก็ใส่ฝุ่นมันนี่ผักหอมเปรย์อันนี้ก็มันถือว่าเกือบสิว่ามันเกิดเองเนาะทุกคนอันเนี้ยมีแต่หดเอาแล้วก็ใส่ฝุ่นมัน เอาอัน เอาดอกมันมาปะไว้นะทุกคนแล้วก็มันจะสิแบบป่งมาใหม่ตลอดป่งมาใหม่ตลอด ดอกมันเป็นดอกแห้งเด้เม็ดมันตกลงไปมันก็ป่งขึ้นมา แล้วก็ลามลามไปเลยเฮาใส่ฝุ่นแล้วก็มันก็ทั้งขึ้นเลยทุกคนอันนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงแล้วทุกคนเจ็ดโมงแลงสิหากก็มาแต่หานแล้วก็มาเห็นอีแม่เก็บผักกำลังมัดผักว่าว่าสิไปขายอยู่ตลาดมื้ออื่นเนาะสิก็เลยสิมามัดซอยเพิ่นแล้วก็ไปนะเพิ่นมื้ออื่นเช้านะทุกคนโอ้หอมเปรย์หลายเติบ
จากไปแต่เก้าโอ้ยบ่พอ
พุดเดียว
ไม่ได้มันลืมพูดมาบ่พอ
ผักสลัดบาทาไพ่สามนี่
เอ้ยไปว่าอะไร
สาม สาม เอาซื้อเลยนี่มีกับตักแซ่บ
กินหัวเนี่ยตัวแดงแกงต้องกิน
ผักแบบคนแบบโคตรแบบมัดใหญ่เลย
ถอบเข้าในหัว
โทษคนมา
เจาะเข้าทางเที่ยงอย่างไร
เก็บผักไปขายกินคือน้อยใช่ไหม
นี่แหละรอมาหาย้อนเอาน้ำมันเลยบอลละเส้นสองเส้น
จะเป็นจับจับไม่เลย
มันมันบริติดมันมาที่ก็บวกมาสาม
หอมเด้ต้มหมูนี่แซ่บขนาดนี้
อืมนั่นแหละ
แล้วแล้วทุกคนเฮามาผักกะสิมานับเบิ่งว่ามันเฮาสิกะลองเบิ่งว่ามันสิได้เท่าไหร่เนาะแต่ว่าโตจริงอาจสิแบบคาดเคลื่อนหรือว่าแบบลดลงนะทุกคนบางทีอาจสิแบบเขาซื้อหลายเขาก็แถมให้มัดหนึ่งสองมัด
ตัดเดือสามมัด
สามมัดสามมัดห้า
สามมัดหกมัดหนึ่ง
มัดมัดเสียเดียวทุกคน แบบสามมัดเป็นเนาะแบบมันจังบ่ยากแบบจุกแป๊บนี้ก็คือห้าพันเลย สิบบาททุกคน สิบบาท ห้าพันกีบ มัดใหญ่ขนาดเลย ถ้าแบบอยู่ในเมืองใหญ่นี่ก็คือแบบบ่ได้ราคานี้แน่นอน ใหญ่มาก
ที่คนหน้าเด็กที่มัดนี้สิ
คิดไหม
จ้า
แถมบอก
สามสิบก็ได้แถมแล้ว
สามพัน
อืม
สองมัดสามพัน อันนี้ดิ
มัดตุ๊บเดียว
อันบัวดิ
มันบวกกับมัด
จากมัดอีกสามพัน มัดเสร็จแล้วทุกคน แบบนี้นะ
สี่
สิบบาททุกคน อันนี้ใส่เป็นหกมัดเลยทุกคนเออหกมัดน้อยเนาะมาใส่แบบจุบจุบแบบนี้สิบพันแบบนี้เลย สอง สี่หกเนาะ หกมัดจุบใส่กันเลย พูดอย่างนี้ก็เป็น สาวบาททุกคนเอาไป สาวบาทมันเป็นเงินกีบกับสิบพันกีบ
สิบพันเลยนะ ตัวเรือหกมัดจ้า
สาวบาท ถ้าเป็นแบบเลขเงินอีหลีกะบ่ฮอดสาวบาทซ้ำทุกคน น่าจะประมาณสิบแปดบาท เลทเงินตอนนี้ก็หกหกแสนปลายแล้วเนาะ สุดยอดทุกคน ประมาณสิบแปดบาทเนาะ
ช่วงพระช่วงชิม
สองสี่หก สอง สี่ หก
ห้องยาให้ดูสิ
ตัวนี้แม่ยังสี่เลย สี่พัน โอเคทุกคนเรียบร้อย โอเคทุกคนแล้วไปที่ห้อง นี่ทุกคนผักที่เฮามัดกินนี้เนาะ เฮาก็สิมา อ่านับเบิ่งว่ามันสิได้เท่าใดเนาะแบบตามการคาดคะเนของเฮานะแต่ว่าบางที่มันอาจสิ ได้ลดลงเนาะบางที่ก็สิธรรมดาทุกคน เดี๋ยวนี้ก็กำลังเก็บ บรรยากาศก็คือมืดขนาดเลยทุกคน ข้าวสารนอนคักอีหลี ทุกคนนี่ก็แม่นผักที่ว่าเฮาสิเอาไปมื้ออื่นเนาะไปขายมื้ออื่น มันสิมีผักบัวแล้วก็ ผักหอมเปรย์แล้วก็สิมีอ่ากุ๊บนำเนาะทุกคนเนาะ ทุกคนและอันนี้ก็แม่นกุ๊บเนาะที่ว่าสีจะเอาไปขายมื้ออื่นเนาะตอนนี้อีแม่กำลังแคบกุ๊บอยู่นะทุกคน เพิ่นยิบเองได้ทุกคนเอ้ยแบบมันมีโครงมันเนาะแล้วก็เพิ่นแบบอ่าเขาว่าแบบลูกค้าว่ามันคือน้อยแท้วะแล้วเพิ่นก็พยายามโต้ออกเนาะทุกคนให้มันหัวใหญ่กว่าเก่า เขาซะ เสียไปขายมื้ออื่นอีกเลยทุกคนเอ้ย
มันจะเป็นหัวใหญ่
นี่เป็นหัวใหญ่ กาบล่างก็เก็บแถวเฮือนเนี่ยทุกคน เก็บแถวเฮือนแล้วก็มีสิเก็บอ่าแถวเฮือนเก่าเองเนาะอยู่ทางพุ่นแหละ ใกล้ๆกับแถวบ้านผาหวยพุ่นแหละ เพิ่นก็แคบอันนี้ไป ไปขายทุกคนหัวสิบพันเนาะ หัวสิบพันกีบถ้าเป็นเงินบาทก็ประมาณสิบแปดบาทหรือยี่สิบบาทเนี่ยทุกคนนี่ นี่ทุกคนอันนี้ก็แม่นอ่ามื้ออื่นเนาะที่สิจะเอาไปขายเนาะทุกคนมันสิมีกรุ๊ปแน่แล้วก็ผักหอมบัวหอมป้อมเนาะทุกคนนี่ อันนี้เป็นไซส์ปกติเนาะอ่าที่ว่าเพิ่นเฮ็ดแบบตามโครงมันหั้นนะทุกคนนี่แม่นะแต่ตัวนี้เพิ่นปรับไซส์ทุกคน ลูกค้าตีเนาะลูกค้าบอกว่าอ้ามันคือน้อยแท้เพิ่นก็จัดการเอาตัวนี้ไปเลย <laughs> มาเบิ่งกันว่ามื้ออื่นเฮาสิได้ขายบ่เนาะทุกคนเนาะหัวใหญ่หัวน้อยราคาส่ำกันบ่แม่
อืมเจ็ดพันหัวน้อย
หัวน้อยเจ็ดพันเนาะหัวใหญ่สิบพัน
อืม อืม เออมันเฮ็ดยากได้เฮ็ดปุ๊บน้ำค่ายเพื่อเฮาสิเฮ็ดได้เดือนนึงก็ พอแห้ง
แต่ก็สู้ซนไปเนาะทุกคน แต่ก็นี่สามารถเฮ็ดได้เสยแม่เก่งถือว่าเก่งเติบ จากที่ว่ามันเป็นโค้งน้อยนะทุกคนเพราะว่าเฮ็ดวิธีการเฮ็ดกรุ๊ปเนาะมันสิมีแบบโค้งน้อยแล้วก็โค้งใหญ่แต่อันนี้มันเป็นโค้งน้อยเด้อทุกคนแต่เพิ่นหาเฮ็ดแบบจักเพิ่นเฮ็ดได้เพิ่นต่อออกมาจนได้โค้งใหญ่แบบนี้ อันนี้ก็คือแบบ
อ๋อ
อันนี้ก็คือแคบแล้วแหละทุกคน แคบให้มันแบบนี้เนาะแบบอืมคักเลยทุกคนเอาไปเกี่ยวข้าวเนาะเกี่ยวข้าวดำให้ดำหน้าโอ้สุดยอด
เอาไปเกี่ยวก็เอาไปใส่
นี่ทุกคน อันนี้คือไซส์แบบอ๋อใหญ่แท้ อันนี้นี่มันสิเป็นแบบนี้เลยใส่สบายนะทุกคน โอเคทุกคนอ่ามื้อนี้สิจะเตรียมเครื่องงานไปขายมื้ออื่นเนาะทุกคนเนาะรอชมกันว่ามื้ออื่นเฮาสิได้ขายหรือบ่เนาะทุกคนเนาะมาทุกคนสบายดี บ๊ายบาย อย่าลืมไปเข้าไปติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สีเนยด้วยทุกคนเด้อบ๊ายบาย